เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยหรือเปล่า ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้เพื่อที่จะได้ให้กำลังใจตัวเองได้ดีขึ้นนะ ก่อนไปฟังเนี่ยรักและหวังดีกับใคร พาเขามาฟังกันด้วยนะ คุณโยม ลองฝึกกำหนดเป้าหมายในแต่ละวันของเราดูนะ เอาเรื่องง่ายๆที่ไม่ได้ยากอะไรที่เราพอจะทำได้ เช่น วันนี้เราตั้งใจว่าจะฝึกตัวเองให้เป็นคนใจเย็น วันนี้เราจะตั้งใจว่าจะฝึกตัวเองให้เป็นคนที่ไม่โกรธง่าย หรือวันนี้เราจะประหยัดเงิน เราจะเก็บออมเงิน หรือวันนี้เราจะไม่จับผิดคนอื่น เอาเรื่องง่ายๆนี่แหละที่เราสามารถทำได้ ไม่รู้ว่าง่ายหรือเปล่านะ แต่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะทำได้ เราฝึกตั้งเป้าหมายแบบนี้ แล้วก็หาวิธีการที่จะทำให้มันสำเร็จ เวลาที่เราทำสำเร็จแล้วเรามองกลับไปเนี่ย เราจะได้ภูมิใจ เราจะได้ชื่นใจ และเราจะได้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น เวลาที่เราได้เห็นผลลัพธ์หรือความพยายามที่เราได้ทุ่มเททำไปนั่นเอง แล้วก็ให้เราเอาสมาธิเข้ามาช่วย นั่งบ่อยๆ ใจเราจะได้นิ่งและมีพลัง ไม่หวั่นไหวต่อเรื่องราวอะไรที่มากระทบใจเรา นี่แหละคือวิธีการที่เราสามารถให้กำลังใจตัวเองได้นะ ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกเนี่ย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เจริญพร